สวัสดีค่ะชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคม 2567 นะ โอเค มาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าในเดือนนี้ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ในเดือนนี้จะมีไพ่ใบชาเข้ามาด้วยนะคะ ใบแรกของพวกคุณได้4ถ้วย King of Wands Knight of Cups The Devil 9ถ้วย The Chariot 5ไม้เท้า Queen of Pentacles 2ดาบ แล้วก็ Judgment นะคะ ส่วนสำรับนี้จะบอกในเรื่องของอารมณ์ ความคิด แล้วก็ความรู้สึกข้างในของพวกเรานะคะ ส่วนไพ่ใบชาจะบอกในเรื่องของสถานการณ์หลักๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเรียงไพ่ใหม่แล้วเรากลับมาเจอกันนะคะ สำหรับภาพรวมในเดือนนี้ของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณจะได้มีการหลุดพ้นหรือว่าหลุดไปจากสิ่งเก่าๆเดิมๆนะคะ สิ่งที่เคยติดขัดหรือว่ามีปัญหามาก่อน มันจะได้รับการแก้ไขนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เข้าไปทำอะไรที่อยากจะทำมากขึ้นนะคะ ค่อนข้างที่จะมี passion มีแรงบันดาลใจกับการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ประสบความสำเร็จนะ แต่ว่าพวกคุณอาจจะต้องบุกต้องลุยต้องสู้หน่อย หรือว่าต้องใช้ความพยายามในการที่จะไปให้ถึงเป้าหมายนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยถ้าเกิดใส่ความพยายามลงไปมากๆ ทุกอย่างที่หวังเอาไว้จะประสบความสำเร็จนะ แล้วก็พวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้สุขได้สมหวังกับสิ่งที่คาดหวังกับสิ่งที่ตั้งใจมากๆด้วยนะคะ แต่ว่าอย่าคิดเฉยๆนะคะ ให้ลงมือทำด้วยนะ ในเดือนนี้เนี่ยถ้าเกิดพวกคุณลงมือทำอะไรก็ตามแต่นะคะ ที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ มันจะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะ ถึงแม้ในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรคหรือว่าอาจจะมีปัญหา ความไม่สบายใจหรือว่ามีสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขเข้ามาได้บ้างนะคะ แต่พวกคุณจะสามารถทำออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นนะ ในเดือนนี้นะค่อนข้างที่จะมีความกล้าหาญในการที่จะเอาชนะอุปสรรคสูงมากๆนะคะ แล้วก็จะค่อนข้างโดดเด่นกับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาด้วยนะคะ แต่ว่าอย่า จมปลักอยู่กับตัวเองมากเกินไปนะคะ แล้วก็อย่าป่วยใจเด็ดขาดนะคะ หรือถ้าเกิดติดขัดในเรื่องใดก็ยังพอที่จะมีคนให้ความช่วยเหลือเราได้อยู่นะคะ ในเดือนนี้เนี่ยอย่าเห็นแก่ได้ อย่าเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองมากจนเกินไปนะ ให้ทำทุกอย่างให้มันถูกกฎถูกระเบียบ แล้วก็ให้ถูกต้องที่สุดนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่พวกคุณจะได้มีการปรับเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ โดยรวมแล้วเนี่ยมันจะได้เปลี่ยนเพราะความจำใจหรือว่าอาจจะต้องยอมจำนนให้กับอะไรบางอย่างนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะได้เปลี่ยนในขณะที่ยังไม่อยากเปลี่ยนเท่าไหร่นักนะ แต่พอเปลี่ยนแล้วมันจะดีนะคะ มองว่าในภาพรวมในเดือนนี้น่ะ พวกคุณจะได้หลุดพ้นไปจากสิ่งเก่าๆเดิมๆนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำในสิ่งที่อยากทำมากขึ้นด้วยนะ ทำอะไรก็ตามแต่นะคะ จะค่อนข้างพึงพอใจกับผลลัพธ์ของมันที่จะเกิดขึ้นนะคะ โอเคมาดูกันต่อในเรื่องของการงาน การงานในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ผลงานจะออกมาดีมากๆนะคะ แต่ว่าอาจจะได้เข้าไปช่วยเหลือจัดการแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นนะ หรือว่ามีเกณฑ์ที่พวกคุณจะได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนหมู่มากนะคะ ได้เข้าไปช่วยเหลือได้เข้าไปแก้ไขปัญหาให้คนอื่น แต่ว่าอย่าไว้ใจใครนะคะ แล้วก็อย่าให้ใครทำงานแทนนะ โดยเฉพาะงานที่มันสำคัญสำคัญน่ะ ให้เราทำเองนะคะ ในเดือนนี้พยายามลำดับความสำคัญของการทำงานดีๆนะ แล้วก็ให้ระมัดระวังเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนในที่ทำงานเนี่ย อาจจะค่อนข้าง toxic นะคะ หรือว่าอาจจะเอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดีได้ แต่ถ้าเกิดมีเรื่องใดไม่สบายใจหรือว่าติดขัดยังไงเนี่ย คนช่วยเหลือเราก็ยังพอมีนะคะ หรือไม่ในเดือนนี้เนี่ยเราก็จะมีความคิดมีไหวพริบสติปัญญาที่ดีมากๆนะคะ กับการที่จะแก้ไขปัญหา หรือว่ากับการที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ขอแค่พวกคุณอย่าป่วยใจแล้วก็อย่าจมปลักอยู่กับตัวเองมากเกินไปนะ ถึงเวลาที่จะต้องลงมือทำอะไรก็ตามนะคะ ให้พวกคุณทำได้เลย อย่าแค่คิดนะ แล้วก็ให้ระมัดระวังเพื่อนร่วมงานอาจจะโยนงานหรือว่าโยนปัญหามาให้กับเราได้นะคะ มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะ ในเรื่องของ งานมีอะไรที่ควรจะรู้เพิ่มอีกบ้าง ในเรื่องของงานเนี่ยบางคนอาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่โปรเจกต์ใหม่นะคะ ที่ เราอยากจะทำมากขึ้นนะ หรือว่ามันอาจจะมีความสำเร็จบางอย่าง ที่เกี่ยวกับการทำงานเกิดขึ้นนะ หรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่น่ายินดี หรือว่ามันทำให้เรามีความสุขกายสบายใจเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าพยายามทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าอย่ามีปากมีเสียงกับใครเด็ดขาดนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยถ้าเกิดทะเลาะมันจะมีปัญหาตามมาแน่นอนนะคะ แล้วก็จะเป็นปัญหาที่เราจะต้องเข้าไปแก้ไขไม่จบไม่สิ้นนะ หรือว่ามันค่อนข้างที่จะเสียเวลานะคะ กับในเรื่องที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับเรานะ มองว่าในเรื่องของภาพรวมในการทำงานเนี่ย ผลงานดีแล้วก็มันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะ แต่ว่าอย่าเห็นแก่ได้ อย่าเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองมากเกินไปนะคะ ทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎตามระเบียบนะ แล้วก็อย่า ให้ค่ากับคนที่เขาพยายามที่จะดิสเครดิตใดๆของเราก็ตามแต่นะคะ เพราะในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เขาจะทำอะไรพวกคุณไม่ได้เลยนะ ในเดือนนี้เนี่ยในเรื่องของการทำงานมีเกณฑ์ที่พวกคุณจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้หลุดพ้นไปจากสิ่งเก่าๆเดิมๆนะ โอเคมาดูกันต่อในเรื่องของการเงิน การเงินในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่ายเยอะมากๆนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาภาระหนี้สินที่จะต้องเคลียร์ต้องจัดการนะ แล้วก็อย่าไว้ใจใครเด็ดขาดนะคะ ในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยให้ระมัดระวังกลโกงมิจฉาชีพทุกรูปแบบที่จะเข้ามานะ แล้วก็ถ้าเกิดให้เงินใครไปในเดือนนี้อาจจะไม่ได้คืนนะคะ พยายามอย่าโลภนะ แล้วก็อย่าเห็นแก่ได้ อย่าเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองมากเกินไป ให้ทำอะไรเนี่ยมีสตินะคะ คิดหน้าคิดหลังให้ดีนะคะ ก่อนที่เราจะหยิบยื่นเงินของเราให้กับใครไปก็ตามนะ โอเค มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ในเรื่องของการเงินมีอะไรที่ควรจะรู้เพิ่มอีกบ้าง ในเรื่องของการเงินน่ะค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นการจ่ายไปกับความสุขของตัวเอง หรือว่าจ่ายไปกับความสุขของคนในครอบครัวเป็นหลักนะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลักนะคะ ในเรื่องของเงินที่จะเข้ามานะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของสภาพคล่องดีๆ อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหรือว่าใช้จ่ายเกินตัวเด็ดขาดนะคะ บางทีเนี่ยถ้าเกิดเราใช้จ่ายไปกับเรื่องใดมากเกินความจำเป็นแล้วนะคะ มันจะเกิดความคิดเครียดวิตกกังวลตามมานะคะ หรือว่าอาจจะติดขัดในเรื่องของสภาพคล่องเกิดขึ้นได้นะ หรือว่าบางคนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าจะได้จ่ายไปกับสิ่งที่มันจำเป็นมากๆที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ มองว่าภาพรวมในเรื่องของการเงินเนี่ยมันพอที่จะมีเงินเข้ามานะคะ แต่ว่าจะเป็นเงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลักนะ ถ้าเราไม่เสียเหงื่อเนี่ย มันอาจจะยากหน่อยนะที่จะมีเงินฟลุกๆเข้ามานะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คืออยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องของกลโกงมิจฉาชีพนะคะ หรือว่าคนเข้ามาหลอกเข้ามาโกง คนเข้ามาหยิบยืมเงินแล้วไม่คืนนะ ในเดือนนี้ให้ระมัดระวังสภาพคล่องดีๆนะคะ ถ้าเกิดพวกคุณใช้จ่ายโดยที่ไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดีเนี่ย มันอาจจะกระทบแล้วก็พวกคุณอาจจะค่อนข้างวิตกกังวลกับมันพอสมควรนะ โอเคมาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้ไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะ แต่ว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ดีๆนะ อารมณ์จะค่อนข้างมีผลมากๆกับพวกคุณนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังความคิดเครียดที่มันอาจจะตามมาจากปัญหาที่จะต้องได้เข้าไปจัดการแก้ไขนะคะ แต่ถ้าก่อนหน้านี้ใครที่เคยเจ็บป่วยไม่สบาย มีเกณฑ์ที่พวกคุณจะหายดีหรือว่าจะพบทางแก้ทางออก พบหมอที่จะสามารถรักษาได้นะคะ